สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับอ่ะ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้2 คืนแล้วนะครับพากย์ฟุตบอลดึกๆดื่นๆนะครับไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเมื่อคืนนี้ก็มี entertain คู่สเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพากย์เป็นภาษาเกาหลีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ เป็นภาษาอีสานนะครับซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับเราก็อาจจะเจอพ่ออุ้มเวอร์ชั่นใหม่นะครับบรรยายเสียงสดเป็น ภาษาอีสานนะครับใครชื่นชอบก็ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครฟังไม่ออกก็ไปเรียนภาษาอีสานบ้านข่อยด้วยกันเองนะครับอ่ะ ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดในภาพรวมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล 2021-2022 สักหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากที่จบลงไปทุกคู่ทุกสนามแล้วในมุมมองแบบทัศนะบ้านๆว่าอย่างไรนะครับก็ เอาเป็นว่าทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับ หรือว่าทีมตัวเต็งทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยูเชลซีลิเวอร์พูล นะครับสเปอร์อาร์เซนอลก็คงอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวสอดแทรกนะครับถ้าจะมองว่ามีม้ามืดเข้ามาก็อาจจะเป็นทางด้านของเลสเตอร์หรือเอเวอร์ตันนะครับที่ตอนนี้ ทอฟฟี่สีน้ำเงินมีผู้จัดการทีมที่ชื่อว่าราฟาเอลเบนิเตสนะครับ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปสมัยที่ก่อนที่ราฟาจะมาคุมลิเวอร์พูลพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยุโรปในปี 2005 เนี่ย ก่อนหน้านั้นราฟาเคยคุมบาเลนเซียนะครับเจ้าค้างคาวบาเลนเซียซึ่งก็เป็นทีมสัตว์ปีก พาบาเลนเซียเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนนะครับเรียกว่าหักด่านทั้งบาร์ซ่าและเรอัลมาดริดมาได้ก่อนที่จะโยกมาคุมลิเวอร์พูล แม้ว่าจะพาลิเวอร์พูลทำอันดับตารางคะแนนในลีกได้ดีที่สุดแค่อันดับ 2 แต่ก็ยังมีแชมป์ ถ้วย ใหญ่สุดของยุโรปนะครับก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในปี 2005 นำกลับมาที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่ 5 ของลิเวอร์พูลรวมถึงแชมป์เอฟเอคัพในปีถัดมา ก็ต้องบอกว่า ไม่แน่ครับการคุมทีมเอเวอร์ตันของราฟามันอาจจะมีอะไรที่พิเศษก็ได้โดยเฉพาะเมื่อถึงวันที่ เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เดินทางมาถึงซึ่งวันนั้นแฟนๆลิเวอร์พูลกับแฟนทอฟฟี่ก็คงจะเฝ้ารอคอยกันไม่น้อยไปกว่าแดงเดือดนะครับ ก็ นี่คือคร่าวๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเจาะถึงเฉพาะกลุ่มทีมตัวเต็งหรือว่าทีม top 6 หรือ top 7 เนี่ยนะครับรวมเลสเตอร์เข้าไปด้วยเนี่ย ผลงานก็ต้องบอกว่ามีอาร์เซนอลที่แพ้ไปคู่แรกเมื่อคืนวันศุกร์แล้วก็แมนซิตี้เมื่อคืนที่เล่นเป็นคู่สุดท้ายแล้วก็แพ้สเปอร์ไป คือถ้าใครได้ดูแมนซิตี้กับผมเมื่อคืนเนี่ยก็จะรู้ว่า ซิตี้ครอบครองความได้เปรียบเอาไว้ทุกอย่างอยู่ในกำมือหมดนะครับแต่สิ่งที่ทำไม่ได้แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นก็คือ เรื่องเดิมๆของโลกฟุตบอลครับคือบุกมาก ครองบอลมาก แต่หาโอกาสที่จะเข้าทำแบบจะจะแจ้งแจ้งเนี่ย ไม่ค่อยมี นะครับซิตี้มีโอกาสที่จะลุ้นทำประตูแบบใกล้เคียงมากขึ้นก็คือช่วงท้าย ที่เป๊ปตัดสินใจส่งเควินเดอบรอยลงมานะครับ แต่ในช่วงก่อนที่เดอบรอยจะลงเนี่ยเล่นกันเหมือนกับต่างคนต่างเล่นนะครับมีราฮีมสเตอร์ลิงในสนามก็เหมือนไม่มี ฟารานตอเรสที่ได้ลงเล่นเป็นหน้าเป้าก็ไม่เป็นโลเป็นพายกาเบรียลเคซุสลงมาแทนสเตอร์ลิงก็ดูไม่เข้าที่ ริยัดมาเรสก็บูบูวาบวาบนะครับแดนกลางเฟร์นันดินโยอายุมากทางบอลดีก็จริงแต่เมื่อคืนนี้ก็หลายครั้งที่เสียบอลในแดนกลางแล้วก็เกือบจะทำให้ทีมเสียประตู นะครับส่วนสเปอร์เองนะครับแม้ว่าครองบอลได้แค่30 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ทุกครั้งที่สวนมา จริงๆน่าจะได้มากกว่า1ลูกด้วยนะครับถ้าสเปอร์คมกว่านั้น ก็ได้โอปปาซนนะครับซนฮึงมินศูนย์หน้า ชาว เกาหลีใต้นะครับยิงประตูชัยประตูโทนทั้งที่สเปอร์เนี่ยไม่มีแฮร์รี่เคนทั้งตัวจริงและตัวสำรอง นะครับแต่ก็ดีพอที่ จะ ยันแมนซิตี้เอาไว้ได้จนจบเกม ก็เป็นไปตามที่ผมเคยพูดไว้ตอนก่อนที่จะพากย์เสียงสดเมื่อคืนว่าผู้จัดการทีมของสเปอร์ปีนี้เป็นนูโน่ซานโตอดีตผู้จัดการทีมของวูฟแฮมตัน ซึ่งสมัยที่เขาคุมวูฟเนี่ย นะครับ มักจะทำแสบใส่ทีมใหญ่ๆบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนซิตี้เนี่ยก็โดนออกจะบ่อยเพราะนั้นเมื่อคืนนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าแม้ คุณภาพของนักเตะจะด้อยกว่าแต่ถ้าหากว่าเล่นได้ตามแท็กติก นะครับรู้ศักยภาพของตัวเองสู้ด้วยแท็กติกของตัวเอง มันก็อาจจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีก็เป็นได้นะครับเพราะนั้นก็เต็งหนึ่งและแชมป์เก่าก็เปิดหัวแพ้ไป แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งหัวเราะเยาะอะไรกันไปแมนซิตี้ปีที่แล้ว ในช่วงที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแมนซิตี้กับแมนยูอยู่กลางตารางครับดูโน่นเลยอันดับ 11 12 โน่นเลย นะครับแต่พอผ่านช่วง นัดที่ 16 ประมาณนัดที่ 16 17 เป็นต้นไปเนี่ยลิเวอร์พูลเริ่มที่จะ drop นะครับเริ่มที่จะ drop เริ่มที่จะแพ้เริ่มที่จะสะดุด ก็กลายเป็นแมนยูกับแมนซิตี้นะครับที่เร่งเกียร์ 5 ใส่เกียร์เข้าวิน จนกลายเป็นแมนซิตี้เป็นแชมป์แมนยูเป็นรองแชมป์ ส่วนลิเวอร์พูลได้แค่มองตาปริบๆคว้าที่3ไปเพราะนั้นนี่แค่เกมนัดเปิดฤดูกาลเพราะฉะนั้นซิตี้ก็ยังเป็นซิตี้หลังจากนี้ยังมีเวลาให้เป๊ปแล้วก็ลูกทีมเนี่ย เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อแบบนั้นยังไงซิตี้ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่แน่นอน มาที่แมนยูครับทีมร่วมเมืองเล่นไปหัวค่ำของวันเสาร์ก็ถล่มลีดส์ไป5-1 คู่นี้ผมชื่นชมไปแล้วเมื่อวานก็คงจะไม่มีอะไรต้องพูดถึงมาก ฟอร์มผู้เล่นของแมนยูทุกคนอยู่ในช่วงที่ พีคมากนะครับแล้วถ้าหากว่าแฟนแมนยู จะโยงมาหาแฟนลิเวอร์พูลว่าในช่วงที่ JK เข้ามาคุมลิเวอร์พูลแรกๆนั้น ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในช่วงแรกนะครับเข้าชิงลีกคัพก็แพ้แมนซิตี้เข้าชิงยูโรปาลีกก็แพ้เซบีย่าเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกก็แพ้มาดริดเห็นไหมครับมันก็มีความผิดหวัง ในการเข้าชิง3ครั้งของ JK กับลิเวอร์พูล แล้วก็เพิ่งจะมาประสบความสำเร็จเอาในการเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกปีที่2ติดต่อกันที่ชนะสเปอร์และก็ตามด้วยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ถ้าหากแฟนแมนยูมองมุมนี้ปีนี้แมนยูคือผู้ท้าชิงแมนซิตี้อย่างแท้จริงนะครับโดยเฉพาะ ดูจาก เกมนัดแรกแล้วก็ฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะแดนกลางของแมนยูที่มีปอล ป็อกบาเป็นคนสร้างสรรค์โอกาสทำแอสซิสต์ไป4ลูกส่วนบรูโน่ แฟร์นันด์สเป็นกองกลางจอมถล่มประตูอย่างแท้จริงนะครับพลันให้นึกถึงแฟรงค์แลมพาร์ดของเชลซีในสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันครับว่าแมนยูจะต่อยอดความสำเร็จจากนัดแรกเนี่ยไปได้ไกลขนาดไหน แต่แน่นอนครับในความรู้สึกของเด็กหงส์อย่างผม ต้องสู้ฮกฟอร์มปีศาจแดงอย่างแท้จริงครับนะอันนี้ยกให้เป็นเต็ง2ตามที่ ผู้สันทัดกรณีเขาว่ากันเอาไว้เลยนะครับ มาที่ ลิเวอร์พูลครับทีมเชียร์ของผมอันดับ3ของปีที่แล้วนะครับ นัดแรกก็เปิดหัว ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลอาจจะต้องตั้งสตินิดนึงนะครับถามว่าผมเป็นเด็กลิเวอร์ดีใจไหมโอ้โคตรดีใจครับผมก็พากย์เสียงสดดีใจแน่นอนครับทีมเชียร์บุกไปชนะนอริชซิตี้ได้3-0 3-0 เก็บคลีนชีทได้เห็นฟันได้เห็นมาติปเห็นนักเตะที่บาดเจ็บยาวลงมาโลดแล่น ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับเห็นกองหน้าที่ยิงประตูได้ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินอย่างโรเบโต ฟิมิโน นะครับถูกส่งลงมาแทนดีโก้โชต้าก็หาพื้นที่หา โอกาสนะครับในการจบสกอร์ได้ตั้งแต่นัดแรก แต่นะครับในช่วงของการแข่งขัน 45 นาทีแรกเพื่อนๆจะเห็นว่าลิเวอร์พูลฟอร์มเหมือนจะยังไม่นิ่งนะครับ เป็นฝ่ายครองบอลได้น้อยกว่านอริชแล้วก็ตลอดทั้งเกม จ่ายบอลมากกว่านอริชแค่ครั้งเดียวนะครับนอริชเนี่ยจ่ายไป500ครั้งส่วนลิเวอร์พูลจ่ายไป501ครั้ง เปอร์เซ็นต์ครองบอลก็รู้สึกจะ51-49นะครับเพราะนั้นด้วยศักยภาพ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาดนะครับแต่ฟอร์มเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูเหมือนแมนยู นะครับอ่ะ ก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะเอาเป็นว่าดีใจกับ3แต้มของทีมเชียร์และหวังว่าจะค่อยๆแก้ปัญหาที่มีอยู่นะครับแล้วค่อยๆยกระดับ ขึ้นสู่ฟอร์มที่สุดยอดอีกครั้ง เหมือนช่วง2ปีก่อนที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้นะครับ ไปที่เชลซีครับทีมอันดับ4ของปีที่แล้วแล้วก็แชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับล่าสุด ก็เปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไป 3-0 ผมไม่ได้ดูเกมถ่ายทอดสดแต่ไปนั่งดูย้อนหลังดูไฮไลท์ประกอบกันไปเนี่ยนะครับก็ ดูแล้วไม่รู้ว่าคริสตัลพาเลซภายใต้การคุมทีมของแพทริกเวล่าอดีตตำนานของอาร์เซนอลเล่นไม่ดีหรือว่าเชลซีเล่นสุดยอดกันแน่นะครับ แม่แต่ละประตูนะครับมาร์กอสอลองโซฟรีคิกสุดสวยคริสเตียนพูลิซิชนะครับชาร์จจ่อๆหน้าปากประตู แล้วก็ชาโรบา นักเตะตัวใหม่นะครับไม่รู้วิงแบ็คขวาหรือเปล่านะครับหรือดาวรุ่งผมจำไม่ได้ละ เติมขึ้นมายิงส่องไกลนะครับเรียกว่ายิงเป็น มุมทะแยงเสียบ เสาไกลเข้าไปอย่างสวยงามทั้ง3ประตูของเชลซีก็มีคุณภาพและตลอดทั้งเกมเชลซีก็สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมากนะครับ ก็นี่คืออีกหนึ่งตัวเต็งที่จะ ได้ลุ้นแชมป์กับแมนยูและแมนซิตี้รวมถึงลิเวอร์พูลแน่นอน นี่ขนาด แมนยูเองนะครับเจดอนซันโชก็ยังไม่ได้ลงวารานที่ซื้อมาจากมาดริดก็ยังไม่ได้ลงส่วนเชลซี ก็โรเมลูลูกากูนะครับอดีตกองหน้าของตัวเองที่ย้ายไปค้าแข่งกับอินเตอร์แล้วเชลซีซื้อกลับมาเกือบ100ล้านปอนด์เนี่ยก็ยังไม่ได้ลง ผลงานยังน่ากลัวขนาดนี้เพราะนั้นถ้าไล่กันตาม4 top four เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผมก็ยังยกให้แมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งนะครับแต่เรื่องราคาต่อรองนี่มันอาจจะลดลงมาหน่อยหนึ่งแมนยูครับก็ยังเต็ง2เชลซี3แล้วก็ลิเวอร์พูลก็ยังเป็นเต็ง4สเปอร์นะครับ ก็ยังต้องรอลุ้นว่าแฮร์รี่เคนจะอยู่ต่อไหมถ้าแฮร์รี่เคนอยู่ต่อก็ไม่แน่ครับก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในการเบียดลุ้นแชมป์เหมือนกันหรือถ้าเคนไม่อยู่ขุมกำลังหาตัวแทนมาไม่ได้ หรือว่าดีไม่เท่ากับเคนเนี่ยก็อาจจะ ได้แค่ลุ้นพื้นที่ top four หรือพื้นที่ยุโรปนะครับ อาร์เซนอลนะครับเปิดหัวไปก็ย่ำแย่นะครับผมพูดไปแล้วเมื่อวานก็อยู่ที่อาร์เตต้านะครับจะปฏิปต่อฟอร์มลูกทีมได้อย่างไรโดยเฉพาะในแดนหน้าที่ บุกเยอะสร้างโอกาสในการเข้าทำเยอะแต่ก็ยิงทิ้งยิงขว้างนะครับ20กว่าครั้งเข้ากรอบไปแค่4หรือ5ครั้งเนี่ยมันก็รู้สึกจะไม่ work นะครับ ส่วน2ม้ามืดที่ผมคาดการณ์ก็คือเลสเตอร์กับเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับก็ยังเป็นแค่นัดแรกอยู่นะครับ เลสเตอร์เอง ก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากชนะเชลซีได้ในนัดชิงเอฟเอคัพปีที่แล้วแล้วก็ชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ใน แมตช์โล่การกุศล Charity Shield 1-0 ทั้ง 2 แมตช์แล้วก็คว้าแชมป์เหนือทีมใหญ่ได้ ผมเชื่อว่านักเตะของเลสเตอร์ก็น่าจะมีความฮึกเหิมในการที่จะทำผลงานในฤดูกาลนี้ให้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นแฟนๆชาวไทยที่ แอบรักแอบเชียร์จิ้งจอกสยามตัวนี้อยู่ก็น่าจะได้ลุ้นกันยาวๆเหมือนกันนะครับปีนี้ ส่วนเอเวอร์ตันต้องให้เวลาทางด้านของราฟาเอลเบนิเตสสักหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยมาประเมินกันอีกทีว่าระยะยาวจะได้ลุ้นกันหรือเปล่านะครับ ส่วนน้องใหม่ก็อย่างที่ทราบครับเบรนท์ฟอร์ดกับวัตฟอร์ดเก็บ 3 แต้มได้ ส่วนนอริชแพ้ลิเวอร์พูลไปนะครับ นัดหน้านอริชก็เจอศึกหนักด้วยนะครับ จะไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แพ้มาเกมแรก ผมหลับตานึกสกอร์เอาไว้เนี่ยนะครับ น่าจะประมาณ 4-5 ลูกเป็นอย่างน้อยนะครับนอริชซิตี้เจอกับแมนซิตี้นัดถัดไปเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เลย โดนซิตี้กระทำชำเราแน่นอนนะครับสำหรับนกขมิ้นเหลืองอ่อนแม่นึกแล้ว พันสงสารล่วงหน้าอ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันเสาร์นะครับ กับการพากย์เสียงสดก็อาจจะเน้น entertain ในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงภาษานะครับ พากย์ไทยสลับอีสาน หรือพากย์ไทยสลับลาวไป ก็เผื่อมีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว หรือทางฝั่งภาคอีสานก็อยากจะ ได้ moment นี้นะครับ หรือภาคอื่นๆนะครับ อยากจะเปลี่ยนอรรถรสบ้างเดี๋ยวแอดมินจัดให้นะครับ เนาะส่วนประเด็นอื่นๆ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจก็จะมาแสดงทัศนะบ้านๆให้ได้รับชมรับฟังกัน ฝากไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม